สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชา ทัศนศิลป์ ป หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่อง ฝนสีไม้ให้สนุก วันนี้ครูกล้วยมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเรียนรู้มาให้ทุกคนได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย เราได้ทำความรู้จักกับสีไม้ และได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการใช้สีไม้ และเทคนิคการใช้สีไม้แบบต่างๆกันไปแล้วนะคะนักเรียน วันนี้ครูกล้วยมีกิจกรรมสร้างสรรค์ในแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสี่ ให้นักเรียนนำความรู้ที่เราได้เรียนมาในเรื่องการระบายสีไม้ มาใช้ประดิษฐ์การ์ดวันเกิด คนละหนึ่งชิ้น วันนี้ครูกล้วยมีตัวอย่างวิธีทำการ์ดแบบง่ายๆ มาให้นักเรียนได้ชมกัน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำการ์ดกันก่อนเลยนะคะนักเรียน อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมคือ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ สอง ดินสอยางลบสำหรับใช้ร่างภาพ และ สาม สีไม้ใช้สำหรับระบายสีภาพค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน อันดับแรกเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาเตรียมกระดาษพับให้เป็นรูปการ์ดกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนหยิบกระดาษขึ้นมา ให้นักเรียนสังเกตมุมด้านบนทั้งสองข้างของกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราจะพับให้มุมทั้งสองด้านมาชนกัน ขั้นตอนนี้นักเรียนต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆพับนะคะ ชนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียน รีดมุมด้านหนึ่งไว้ก่อน แล้วหันอีกด้านหนึ่ง สังเกตมุมอีกข้างนะคะ เราจะทำเหมือนกันเลย เอากระดาษซ้อนกัน จับมุมให้เท่ากัน ถ้านักเรียนวางกระดาษลงบนโต๊ะจะทำง่ายกว่านะคะ เมื่อชนกันทั้งสองด้านแล้วให้นักเรียนรีดกระดาษ ให้เรียบ เสร็จแล้วค่ะการ์ดของเราเปิดออกมาก็จะเป็นรูปแบบการ์ดแล้วนะ เราสามารถทำได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของนักเรียนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน อันดับแรก ให้นักเรียนจินตนาการถึงสิ่งที่นักเรียนจะวาด และให้นักเรียนใช้ดินสอร่างภาพตามความคิดสร้างสรรค์ หรือตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ ครูกล้วยมีข้อแนะนำนะคะ เวลานักเรียนร่างภาพด้วยดินสอ พยายามอย่าออกน้ำหนักมือกดแรงจนมากเกินไป เพราะอาจทำให้เวลานักเรียนแก้ไข หรือเวลาที่เราใช้ยางลบๆ อาจทำให้ทิ้งร่องรอยของดินสอไว้บนผลงานของเราได้นะคะ จะทำให้ผลงานของเราดูไม่สะอาดนะคะนักเรียน ร่างภาพเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีโดยใช้เทคนิคการระบายสีไม้แบบต่างๆ มาปรับใช้ในงานทัศนศิลป์ของเรานะคะ โดยนำความรู้ที่เราได้เรียนมา มาสร้างสรรค์ผลงาน ระบายสีตกแต่งการ์ดวันเกิดของนักเรียนให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ การ์ดวันเกิดของครูกล้วย ส่วนด้านในก็สามารถวาดภาพตกแต่งระบายสีให้สวยงาม หรือสามารถเขียนข้อความอวยพรวันเกิด ตามความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนได้อีกด้วยนะคะ นักเรียนทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อให้ชัดเจน ถ่ายภาพลงในอัลบั้มวิชาทัศนศิลป์นะคะ ครูกล้วยรอชมผลงานการ์ดวันเกิดสวยๆของนักเรียนอยู่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ